งามมานี่งามบ่ มาแม่เนาะดีใจหลายเนาะแม่ แม่นไปเนาะนอใส่นายพานนั่นดงมาเนาะ อู้ก็สิได้ต้นเงินใส่บุญกฐินนะบัดนี้ ลักลอบลีปองพามาเห็นเอา พันกระเบ้าตอบต่อให้สารสุวตาน้องข้าลูกพญาเมืองนั้นนางนอนฟังในนอนเตียงสร้างตนปะนึงงวมขั้นบ่ได้จังสันพนังลาสวนสิตาย ขอบคุณค่ะ ไพ่สันสร้างสัตว์ทั้งกันสู่โลกมันเป็นจังสีปัญญาสร้างในอมุ สาธุแม่เงินอันนี้แม่โอเสียใส่ต้นกฐินเด้อขอหอยขอแก่นบุญของคุณพ่อคุณแม่นะคะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ มาลำนวลนางค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ่านบอแต่งงานจะเจอแม่ค่ะแต่ว่าเอากิ่งต้นมะขามอยู่สองอันอยู่ เอามาเลี้ยงเนาะแม่เนาะบ่มีลูกมีผัวนะเพิ่นดอกค่ะบ่ได้ตัวได้ก่อนล่ำกระไดค่ะ อันนี้เป็นจริงนะแม่เนาะ สุวตาจะเอาเป็นเมียน้อยดอกแม่เฮาเอากันเข้าเป็นสร้างเมียเฮาคนที่สี่ ก่อนสิตาย เฮาได้หักงาใหม่ให้เนื้อดอกเพื่อสน นั่งบ่ได้มีต้นโนว่าสิมีหยังหาว่าผัวซึ่งสั่ง จองเล่นเอา ขอบคุณค่ะ อยากนอนเตียงอาสร้างตนพนังคือบ่สั่งมาโน เฮาสิย่อยืนให้ถวายไทยหอดเมืองบ่อยเครื่องแก่เจ้าสุวรรณตา เมีย เก่า พญาสันโศกเศร้าหอดอยู่ผู้เดียวสายว่ามีไทยองค์อินผู้เป็น เงาขอบคุณค่ะ เห็ดบุญน้ำกันนะแม่เด้อ ค่ะ อะไรคือว่าเห็ดบุญกฐินน้ำกันนะแม่เนาะ ขอมารับเห็ดบุญน้ำเด้อเอาเสียงเป็นทานค่ะ ขอเสียงเป็นทานนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ หมอลำขอเสียงเป็นท่านเด้อเอาบุญน้ำกันนะคะเอาท่านคณะกรรมการขอขันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ กรรมการขอขันเลย ค่ะขอขันในหมอลำเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ จะน้อยจังสิถวายขึ้นนะคะค่ะ จะมาจะล่ำต่อนะแม่เนาะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ มาล่ำต่อเสียงเป็นทางเด้อ นะคะ เป็นสิว่าอานิสงส์ การทำบุญกฐินให้ฟังนะแม่เด้อแต่จักหนักแต่จักกันค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ ที่ถ้ามีกระจกกันสักนิดนึงเดียว นี่เราเป็นว่าบุญเกิดจากใจนะแม่เนาะ ค่ะ ใจสร้างมาสมองสร้างมาสาธุค่ะค่ะ เป็นว่าใจบริสุทธิ์เกิดด้วยใจ ค่ะมิฉะนั้นบุญสะสมนะคะจะเล็กจะน้อยนะคะ คือคนตกลิ้น ลิ้นทะเล็กลิ้นทะน้อยมีหน่อยท่านนะแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ค่ะสาธุสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ค่ะว่าเป็นอย่างแม่ที่ทั้งหน้าก็ได้บุญน้ำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะแม่ได้ค่ะ ค่ะ สาธุสาธุค่ะแม่ค่ะ สาธุค่ะแม่สาธุค่ะ เอากันเข้าเป็นสร้างเนี่ยเฮาคนที่เสีย ก่อนสิตาย เฮาได้หักงาใหม่ให้เมียเพื่อสมห้ามบ่ได้มีต้นหูว่าสิมีหยังหาว่าผัวสิ่งสั่ง จอมเว้นเอาเองอยากนอนแจงอาสามตนพนังคือบ่สั่งมาน้อง เอาสิย่อยังไงถวายไปหอดเมือง จ้า บ่อยขึ้นใจเจ้าสุภัตตาเมีย เก่า สุภัตตาโศกเศร้าพญาสัตว์โศกเศร้าหุ่นหอนแต่ไปหลังสร้างในบ้านหนึ่งไรองค์อินพุน ลัง สร้างอะไรที่ไผ่ทั้งตาได้ดูมาสร้างกระตัดยังไง น้ำตาไหลนอง สงสารน้องผู้เมียเก่า โอ้ ความเจ็บปวดบ่ให้เรา พยาสร้างกะคอยทน คือตัวนั่งน้องผู้ไล่จองเว้นกรรมสร้างสะพันจนได้เสียชีวิตย้อนพนังเมียหน่อยอยากน้ำตาไหลย้อยถึงตัวตาย ค่ะ กะบอกว่า กัดเอามาออกแล้วก็เลยตามยังสัมภา ไพศาลได้หน้ามันไงเกินการผ่านเอ้ เทียบบุญกฐินน้ำกันได้ไหม แม่เอากันเลยค่ะ จ้า เอ๊ะแต่ในพันสิยอกย่อไปได้สร้างหรือแกมไหนในพันก็เลยอ่านเรียนมันสั่งสารกะจังย่อย่อขึ้นหน้าสั่งกะจังเบาสร้างกะโลต่อต่อในพันนี่คือหน้าไพศาลทรงมาถวายน้องสุภาตาน้องขานิ่งชายผู้ตายเป่าแน่เด้อเป็นผัวเก่ามา ถ้าเป็นสร้างได้ห่วมนาง งามาถวายให้สุภัตตาได้ยินคำ ได้ยินคำปากเป่าพญาสร้างได้สั่งมาอย่าน้ำตาไหลล้น มารู้ตน แต่สร้าง เอาเบิ่งเด้อแม่ เป็นห้าใดเด้อแม่เด้อจ้ะ เอ็นตาหน้ากันไอ้น้ำตาย่อยดอกเงาไหลสร้างในตาหักไว้หลายอย่างให้นั่งฟังน้ำตาพังไหลในบังนั้นตั้งหลายครั้งทวดความหลังขึ้นมาโล ขานิ่งนำแต่ผัวเก่า สุภาตาแก้มเอา สุภาตาโศกเศร้าขานิ่งเรื่องดอกเก่าหลังขอบคุณค่ะ เสียชีวิตไปพร้อมกรรมกรรมได้มาสวมใส่ได้มาใส่ระวังกรรมสุภาษิตว่านั้นกรรมมันเราสนกรรมเราไม่เป็นสุภาษิตในคิดดูในเรื่องป่ามีก็ลำคือผู้พาลำไปมันมวนเป็นภาษิตล้วนกันชวนไอ น้ำหินทองใส่ห้อง เออเออ เออ เออเออ เออ ขอเซียวพันศูนย์สี่ปีก็เด้อแม่แม่จังฟังล่ำต่อค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะจังสีไดลาค่ะขอบคุณค่ะ ท่านมาแล้วขึ้นไปเสียงทอเด้อเห็นนกเป็นเรียกอย่าได้ขาดเป็นว่างนะคะ เงินส่วนนี้หมอลำก็จะขอพบกับหัวได้นี่ ต่อยอดกฐินนำ นะคะขอบคุณค่ะ
มาแล้วหมอลำน่ะ แม่ขวามีแต่ใบพัดมาแม่
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ เอามาทานเราไปก็ยอดกฐินได้แบบนี้ มาใส่กฐินน้ำกันเด้อแบบนี้
เห็นหน้านี่แม่เห็นหน้าก็ปลาข่อยนี่แม่
โอ้จ้าก็เป็นยังค่ะแรกเลยค่ะได้ได้แรกได้ค่ะสาธุสาธุค่ะค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะค่ะสาธุ
ยายมากสิไปแตก
ค่ะยายมากเนาะค่ะ
จ้า ใส่ละยายแววน่ะเพิ่นยังมากไป ยายแววผู้ใดยุ่งผู้ใดละอยู่ส่วนนั่นพันยังมากไหล
หลานสาวข่อยคือคืองามแท้เวลาหมอลำคือเฒ่าแท้วะ
ว้ายจะเป็นเจ้ามาผิดใจข่อยแท้เหรอ
ป่านนี้ ใส่โนคณะกรรมการมารับอาคุณชินกรมาโมทนาบุญนำเจเจออกมา นี่มานี่เลยค่ะค่ะ อ่าคณะกรรมการ อ่ามารับเงินเด้อ ค่ะ โอ้มาค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ เอาค่ะ ค่ะ อันนับภายในเด้อพ่อเด้อ ป่าได้จักบาท ค่ะ โอ้จ้าจ้าได้จักให้เด้อค่ะพระสงฆ์นี่หมอลำกับทางคณะเจ้าภาพกำลังทำบุญร่วมกันอยู่ค่ะก็เป็นลูกเป็นเต้าเด้อ ก็เป็นพี่เป็นน้องนะคะ ค่ะ อ่า อาเด็กหน่อยเขาไปสบันมานับดูกรรมการมานับก็ได้คุณพ่อมาค่ะค่ะ อันลาไปนับไปเอาไปพ่อพ่อนับก็ได้ค่ะ นี่น้องแม่ว่าผู้ว่าการบุญนีบ่มีอันดอกพระอิธรรมประกอบกรรมนีต่อปัจจัยดวงแก้วเจตนาท่านแล้วพวงเห็นขีตานี บอกกี่ทีเด้อทั้งสับภายนอกสับภายในเนาะแม่เนาะ